ผมนี่ครับรับเลยแล้วกันนะครับผมพระเอกของเรานะฮะก็คือชุด แรมเพจนั่นเองนะครับผมนี่ครับเซตแรมเพจนะ เรียบร้อยครับผม นี่ครับโอ้โห สวัสดีครับลุงเนท เอฟ เอฟ นะครับผมก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่เกม Garena Free Fire Max อย่างเช่นเคยเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับเวลาเที่ยงคืนก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่อีกแล้วนั่นเองนะครับผมทุกคนครับก็สำหรับทางด้านของกิจกรรมใหม่ในค่ำคืนวันนี้นะครับผมนี่ครับกิจกรรมนี้เลยหอคอยผู้กล้าแรมเพจนะครับซื้อหนึ่งคุ้มถึงยี่สิบแปดนะฮะแฟชั่นสีสีพร้อมเอฟเฟกต์สุดพิเศษนะฮะนี่ครับก็อ่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนจนไปถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะครับผมก็สำหรับกิจกรรมนี้ห้ามพลาดแน่นอนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นชุดคล้ายๆกับอ่าชุดในตำนานอ่ะคล้ายๆแบบนี้ครับ ชุดอ่าคอบราชุดบูย่าเดย์อะไรประมาณนี้นะครับผมก็คือชุดนี้นะเป็นของ Rampage นั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับลุงเนสเตรียมเพชรมาแล้ว เจ็ดพันหกร้อยสี่สิบสี่ เพชรนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าลุงเนสจะเสียกันไปกี่เพชรนั่นเองนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะฮะโอเคมาทุกคนครับตอนนี้เราอยู่กันที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับผมแล้วก็หน้ากิจกรรมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมตู้สุ่มอะไรเนี่ยกาชาห้าเหรียญเหรอทำไมมันมีแค่สี่เองอะเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณนี้นะครับผมโอ้โหเอฟเฟกต์แม่งโคตรอลังการอ่ะทุกคน โอเคก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมเราสามารถสุ่มได้สองแบบด้วยกันก็คือหมุนหนึ่งครั้งนะครับผมยี่สิบห้าเพชรแล้วก็หมุนห้าครั้งเนี่ยหนึ่งร้อยเพชรนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมลุงเนสก็จะมาหมุนแบบนี้เลยนะห้าครั้งนั่นเองนะครับผมหรือว่าหนึ่งร้อยเพชรนั่นเองนะครับผมโอ้โหเอฟเฟกต์มันอลังการจังเลยวะมันต้องสุ่มแล้วใครที่อยากดูลุงเนสสุ่มนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้ลุงเนสเลยนะครับผมคลิปนี้กดไลค์กันเยอะๆนะลุงเนสจะได้มาทำคลิปบ่อยๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้ลุงเนสด้วยนะครับผมแล้วก็ติดกระดิ่งไว้เลยนะฮะแล้วก็ฝากกดแชร์ให้ลุงเนสด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่านะครับห้าครั้งนะครับ มาไหม ดูเอฟเฟกต์ดิ โอเค มันต้องมาแล้วแหละนี่ไงเป็นไง มาจริงด้วยนะครับผมนี่ครับ หนึ่งเหรียญมาแล้วฮะ เรียบร้อยครับ ไปต่อครับ อีกรอบหนึ่งนะครับผมห้าห้าครั้งนะ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเพชรปั๊บมาไหมไม่มาว่ะเหรียญที่สองไม่มานะครับ ครั้งที่สามครับ นับกันดูเลยนะครับผมว่าลุงนี้จะเสียกี่เพชรนะ ตอนนี้ไปสามร้อยเพชรละ ปั๊บ อือหือตาล่าสังหารไม่เป็นไรครับ ครั้งที่สี่ครับ มา โอ้โหเอฟเฟกต์มันอลังการจังเลยวะ มันต้องมาแล้วแหละรอบเนี้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยหมวกอะไรวะ เออช่างมันนะครับ กิจกรรมมัน ลุงเน้นว่าน่าจะหมดเยอะว่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะใครที่สุ่มแล้วนะครับผมหมดไป กี่เพชรนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกลุงเนทด้วยนะครับผมโอเค ต่อครับ กดทิ้งเลยนี่ไงเป็นไงล่ะพอกดทิ้งปุ๊บมาปั๊บอะครับผมทุกคนสองเหรียญครับได้มาแล้วฮะ ครั้งที่เท่าไหร่ครั้งที่หกนะครับผมไปต่อเลยนะครับผม ที่ไปต่อเรื่อยๆนี้ก็เพราะว่า เสียงดังนะ เอฟเฟกต์มันโคตรเสียงดังอะ ไม่ออกนะครับผมรอบนี้ไม่ได้นะ โอเคครับมาใหม่ครับ ครั้งที่เจ็ดนะฮะ ตอนนี้ใช้ไปแล้วเจ็ดร้อยเพชรนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ให้ลุงเนทด้วยนะครับ ลุงเนทจะได้มาทำคลิปบ่อยๆนะ ช่วงนี้แบบ ขยันหน่อยแล้วกันนะครับกำลังกลับมาทำคลิปนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ฝากไลค์ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อ อ่า ติดกระดิ่งไว้ด้วย นะครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของลุงเนทนั่นเองนะครับผมเออติดๆขัดๆแล้วนะครับผมสำหรับการพูด <laughs> เออมาต่อครับ เท่าไหร่แล้ววะกี่เพชรแล้ววะเนี่ย อืมนี่ครับดึกแล้วง่วงนอนนะลิ้นพงลิ้นพันกันหมดแล้วนะครับ เอฟเฟกต์มันจะอะไรนักหนาวะเนี่ย ปิดได้ปะ เออเนี่ยไม่อยากดูได้ปะ อ๋อนี่ไงทุกคนเราสามารถย่อยได้ด้วยนะครับนี่ครับ เลือกทั้งหมดเลยแล้วก็หมุนเลยนะครับย่อยเลยนะ อ๋อลืมไม่งั้นลุงเน็ตกดไปสุ่มไปเรื่อยเปื่อยเลยนะเนี่ย โอเค ได้มาหนึ่งเหรียญครับ มีอีกสักเหรียญไหม โอ้โหไม่ได้ว่ะย่อยต่อนะครับ อือ คือสุ่มไปนี่คือเสียเพชรเปล่าๆเลยนะครับเมื่อกี้ ดีนะที่เห็นซะก่อนนะครับ เนี่ยตรงเนี้ยมันสามารถกดแลกได้นะครับทุกคนเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนมาเป็นอ่าสิทธิ์การหมุนได้หนึ่งสิทธิ์นะครับผมต่อต่อสามไอเทมใช่ปะเออประมาณนี้นะครับผม อลองดูเห็นไหม สามกล่องสามอันเนี่ย เราสามารถ อ่าเปลี่ยนมาเป็นการหมุนได้หนึ่งสิทธิ์นะ โอเคครับ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับผม ไม่ออกนะครับผม ไปกี่เพชรแล้ววะนะพันสองร้อยเพชรนะทุกคน พันสองร้อยเพชรมันต้องมาแล้วแหละ เลยไปนิดนึง พันสามร้อยเพชรครับทุกคน ออกไหม ไปกันแบบรวดเร็วนะครับอืมเสื้อ ไม่มานะครับ ย่อยครับ มันต้องย่อยละ ไม่ออกอีกย่อยอีกนะครับ ปั๊บไม่ออกอีกย่อยอีกนะฮะ ปุ๊บไม่ออกว่ะโอ้ ท้อแล้วไม่ออกเว้ย นะครับ กี่เพชรแล้วนะนับกันดูเลยนะครับ จะสองร้อยเพชรแล้วนี่ ออกแต่หมวกหมวกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูดิ เนี่ยสองพันเพชรแล้วไม่ใช่สองร้อยเพชรนะเมื่อกี้ พูดผิด โอ้โหสองพันเพชรแล้วนะครับตอนนี้เหลือ ห้าพันหกร้อย สี่สิบสี่เพชรก็เสียไปประมาณ สองพันเพชรแล้ว ยังไม่ออกนะครับ ออกโคตรยากเลย เนี่ยนะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนที่สุ่มไปแล้วนะครับผมอ่าใครที่ได้โทเค็นไปแล้วนะครับเราสามารถรับรางวัลได้จากข้างๆนี้ได้เลยนะครับนี่ครับเห็นปะนี่ครับ กดรับได้นะ อุ้ยแปดใบเลยเหรอเยอะเกินไปไหม เยอะเกินไปไหม ต่อฮะ ไม่ออก ไม่ออกครับย่อยครับ สองพันสองร้อย เพชรก็ยังไม่ออกนะครับ อ่ะครับ โอเค สามพันเพชรแน่เลยลุงว่า ลุงเน้นว่าสามพันแน่รอบนี้แต่ว่าต้องรอบนี้ต้องออกออกไหมไม่ออกนะครับผมกูจะออกจากเกมแล้วตอนเนี้ย ไม่ยอมบอกให้กูสักที เออปุ๊บ โอ้ สุ่มไปย่อยไปไม่เห็นจะออกเลยวะ เวอร์เกิน อีกทีนึงไป นี่ไงเรียบร้อยครับ โอ้เอ้าไม่ใช่ ใบหน้า โอ้ท่อกูสาดีใจ อันนี้ส่งไปที่ห้องแต่งตัวก่อนนะครับ ที่เหลือก็ ย่อยนะครับไม่ออกนะทุกคน หัวร้อนแล้วเว้ย มา เอาแบบเร็วๆเลย โอ้โหขอไลค์กำลังใจหน่อยดิทุกคนใครยังไม่ได้ไลค์ฝากไลค์ด้วยนะ เนี่ย สุ่มให้เป็นดูสุ่มให้ดูเป็นตัวอย่างเลยนะว่าเสียกี่เพชรนะครับผมหมดไปแล้วนะสามพันกว่าเพชรนะทุกคนตอนเนี้ย ยังไม่ออกนะอันสุดท้ายนี่แม่งโคตรเจ็บบอกเลย เจ็บจริง เนี่ยยังไม่ออกนะทุกคน อืมโอเคเรียบร้อยได้ปะนี่ไง <sighs> เหนื่อย <laughs> โอเคครับเรียบร้อยนะทุกคนก็ที่เหลือ ส่งไปยังห้องแต่งตัวเลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับ ส่งมาละนะ โอเคนะครับผมชิ้นสุดท้ายนะครับผมกาชาห้าเหรียญ ไม่ใช่ห้าดิสี่เหรียญนะครับผมนี่ครับรับเลยแล้วกันนะครับผมพระเอกของเรานะฮะก็คือ ชุด แรมเพจนั่นเองนะครับผมนี่ครับเซตแรมเพจนะ เรียบร้อยครับผม นี่ครับโอ้โห อย่างเท่ชุดนี้นะครับผมเป็นอ่านี่ครับได้มาแล้วนะแรมเพจสองพันยี่สิบสองนะฮะเปิดเลยแล้วกันนะครับผมมาพร้อมท่าทางนะทุกคน มีสามท่าทางนะครับผมแล้วก็หนึ่งแอนิเมชันหรือเปล่านะครับตรงนี้นะฮะแล้วก็ชุดแรมเพจนะตรงนี้นะฮะ สวมใส่เลยแล้วกันอ่ะ นี่ครับอ่ะสวมใส่นะครับผมเรียบร้อยครับโอเคมาทุกคนครับเดี๋ยวเราออกไปดูกันที่หน้าล็อบบี้เลยดีกว่านะผมว่า จะเป็นอย่างไรนั่นเองนะครับมา ได้อีกครับเรียบร้อยครับทุกคน ใส่มา แล้วฮะ
Time to slice and dice.
ยังไงครับ เฮ้ยอันนี้ท่าท่าเต้นใหม่ใช่ไหม เย็ดอันนี้ ท่าเต้นปุ่มมาวะ
Time to slice and dice.
ใช่ปะ มีอะไรอีกในห้องแต่งตัว อ๋อนี่แอนิเมชันหรือเปล่า แอนิเมชันแปลงร่าง ทำไงอะ ทำไงให้มันแปลงร่างได้วะอันนี้คือท่าเปิดตัวนะทุกคน นี่ท่าซุปเปอร์ไซย่าที่เราเห็นกันใน TikTok นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ถ้าเกิดว่าสุ่มนะฮะได้ชุดนะครับผมมันก็จะได้อ่าท่าทางเปิดตัวแล้วก็ท่าทางใหม่ไปด้วยนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะแล้วก็สำหรับกิจกรรมในช่วงนี้ก็ยังมีอีกเยอะแยะเลยนะครับผมคลิปนี้น่าจะยาวแล้วแหละโอเคนะไปดูกิจกรรมในช่วงนี้กันก่อนดีกว่านะครับผมสำหรับตู้ Lucky Royale นะครับผมแน่นอนฮะ Waypoint Royale ตรงนี้นะครับผมมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับตั้งแต่ยี่สิบแปดพฤษภาคมนะเดือนที่แล้วนะครับผมจะหมดในวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้แล้วนะครับผมก็สำหรับ skin ปืน แม็กสิบนะครับบวกแม่นยำสองนะครับผม damage บวกหนึ่งแต่ว่าจะลดอ่า magazine ลงไปหนึ่งนั่นเองนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือนี่เลยนะครับแล้วก็สำหรับอีกหนึ่งกิจกรรมตรงนี้นะครับผมก็คือปืน อี โว ตรงนี้เลยนะครับผมสำหรับ skin อัคนั่นเองนะครับผมซึ่งเข้ามาตั้งแต่วันที่ยี่สิบมิถุนายนแล้วนะครับผมแล้วก็จะหมดในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับผมสำหรับตู้ อี โว อัคนั่นเองนะครับผมคลอง skin ชี้สตาร์ศึกใหม่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะใครที่ยังไม่ได้สุ่มก็อยู่ใน ตู้ Lucky Royale แล้วนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับผมคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม ทีนี้ขอตัวไปนอนก่อนแล้วกันนะครับลิ้นพงลิ้นพันกันหมดแล้วนะฮะโอเคครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าดีกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ฝันดีทุกคนนะครับผม